เมื่อกี้เป็นภาพของพี่ๆทหารที่ลงไปช่วยลงแขกเกี่ยวข้าวนะครับ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวข่าวต่อไปเนี่ยไปติดตามเรื่องกิจกรรมใหญ่เลยเป็นกิจกรรมการรณรงค์ลงแขกเกี่ยวข้าวของจังหวัดนครพนมครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
จังหวัดนครพนมนะครับจัดกิจกรรมรณรงค์การลงแขกและเกี่ยวข้าวเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศโดยชุมชนครับ นายวรวิทย์พิมพนิษฐ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นประธานเปิดกิจกรรมรณรงค์การลงแขกและเกี่ยวข้าวเพื่อรับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศโดยชุมชนที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มปลูกผักสวนครัวบ้านสองคอนตำบลพระซองอำเภอนาแกโดยมีหัวหน้าส่วนราชการประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้ปลูกผักสวนครัวบ้านสองคอนกลุ่มเครือข่ายกลุ่มเกษตรกรเข้าร่วมกิจกรรมกว่า สองร้อย คน
ค่ะ กิจกรรมประกอบด้วยการถ่ายทอดความรู้จากวิทยากรหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตร และสหกรณ์ในระดับจังหวัด อำเภอ หน่วยงานภาคี องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น การจัดแสดงนิทรรศการวิชาการ สนับสนุนปัจจัยการผลิตและกลุ่มเครือข่ายโครงการทำการเกษตรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม กลุ่มแปลงใหญ่ข้าวอำเภอนาแก ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการเกษตร อำเภอนาแก ตัวแทนเกษตรกรทั้ง สิบสอง ตำบล การจัดแสดงสินค้าและผลิตภัณฑ์การเกษตร การร่วมแข่งขันเกี่ยวข้าว ร่วมลงแขกเกี่ยวข้าว ร่วมนวดข้าว ซึ่งการดำเนินงานครั้งนี้ค่ะ นับเป็นจุดประกายการเริ่มต้นของการบูรณาการความร่วมมือของภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนค่ะ ที่ส่งเสริมการทำการเกษตรที่เท่าทัน สภาพภูมิอากาศในระดับอำเภอนาแกนะคะ นำไปสู่การขยายผลความร่วมมือพัฒนาเครือข่ายรับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยชุมชนของจังหวัดนครพนมต่อไปในอนาคตด้วยค่ะ
แหม
บรรยากาศแบบนี้ไม่เห็นนานแล้วนะคะการลงแขกเกี่ยวข้าว
ครับ
ในปัจจุบันค่ะ ส่วนใหญ่การเกี่ยวข้าวเนี่ยก็จะใช้รถเกี่ยวนะคะ
ครับ
แต่ว่าภาพเนี้ยนานมากที่ไม่เคยได้เห็นในการช่วยเหลือหรือการลงแขกเหมือนเอาแรงกันอย่างเงี้ยค่ะเอาแปลงนี้ของคนนี้
อืม ครับ
เอารอบหน้าถัดไปก็เอาแรงกันก็ไปช่วยนะคะ
อืม
อันนี้คือการลงแขกเกี่ยวข้าวนะคะ ก็จะบ่งบอกถึงความมีน้ำใจของพี่น้องในชุมชนด้วยค่ะ
ครับ